ได้มีโอกาสเล่นสักทีนะครับสำหรับ Augment Give Them the Chair นะ ผมลองเล่นมาหลายคลิปด้วย แต่มันก็เอามาเป็นคลิปไม่ได้สักทีนะ เอามาเป็นคอนเทนต์ไม่ได้สักที เพราะว่าไอตัวมันโดผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา roll ไม่ได้ฮิตเร็วขนาดนั้น แล้วก็ขึ้นเก้าไป craft board เป็นสี่ลูชดอหก Juggernaut ไม่ได้ มันจะค่อนข้างไม่เก่งนะครับ ผมเลยหาคลิปมาเป็นคอนเทนต์ไม่ได้สักทีนะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็ทำได้แล้วนะครับ โดยที่ผมไป craft board อย่างที่ผมพูดไปได้ก็คือเปิดเป็นหก Juggernaut แล้วก็สี่ลูชดอได้นั่นเองนะครับ ใช้เป็นตัวของบัมมาช่วยแบกท้ายเกมนะ มันโดช่วงต้นเกมกลางเกมอ่ะมันพอแบกได้เหรอครับ แต่พอเข้า late game แล้วอ่ะตัวมันค่อนข้างจะตีช้าไม่ใช่เดี๋ยวพูดว่าอ่า scaling มันค่อนข้างจะช้านะครับ มันต้องตีเรื่อยๆใช่ไหม damage มันเริ่มจะช้านะครับ เราต้องไปหาพวกตัวท้ายเกมมาแบกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหมีเอยแล้วก็บัมเอยแหละครับ ส่วนเรื่องไอเทมที่ผมใส่ให้มอนโดนะ ผมลองมาประมาณสองสามรอบนะครับ ผมรู้สึกว่าใส่เป็นกุนซู ไอ อี แล้วก็ไซเกอร์เฟลจะเก่งที่สุดนะครับ เคยลองเล่นเป็นกุนซูคาเคนแล้วก็สองคาเคนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันช้าไปเว้ย แล้วยิ่งกว่ามันจะตีอย่างเงี้ย บางทีกว่า damage จะมาคือเลือดมันลดจะตายแล้วอะโดน damage นิดๆหน่อยๆคือแม่งตายแล้วอะเออ นั่นคือข้อเสียนะครับ ผมเลยใส่เป็นกุนซู ไอ อี ไซเกอร์เฟลเก่งที่สุดนะครับ ลองมาแล้ว แล้วส่วนของ power up ที่จะใส่ให้โมโดก็คือ critical threat นั่นเองนะครับ ที่จะทำให้เอ่อคีอะมัน scaling ได้เรื่อยๆนั่นเองนะ มันจะมี power up อยู่อันหนึ่งครับ ก็คือ skill คีได้นั่นแหละที่มันจะเพิ่มอ่าเปอร์เซ็นต์คีไปเรื่อยๆด้วย อันนั้นนะคือดีที่สุดแล้ว ผมลองมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นมอนโดสายคีแบบร้อยเปอร์เลยนะ แล้วมอนโดมันก็จะแบกได้แค่ช่วงประมาณต้นเกมกลางเกมใช่ไหมเข้าท้ายเกมปุ๊บเราจะไปเล่นพวกตัว ห้า บาทแทนแล้วนะทุกคนมันจะเป็นลีซินบัมหมี่อะไรพวกนั้นนะครับ และยิ่งไอตัวของลูชดอมันโดน nerf ไปด้วยนะ ความความเก่งมันค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับ ส่วนไอเทมที่ได้มานี่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ เห็นปะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีกุนซูให้มอนโดเลย ไอ อี ก็ไม่มีค่อนข้างจะแย่นะครับ แบบนี้ก็ต้องลุ้นลุ้นว่าผมจะได้เป็นไอตัวของ Augment Pandora Item นะ ถึงจะพลิกสถานการณ์ได้นะครับ ถ้าเกิดไอเทมฝืนไปแบบนี้ยัน stage อ๋อ stage ห้าแล้ว stage stage สี่นี่ผมยังไม่ได้ของนี่คือผมตายแน่นอนมอนโดมันแบกไม่ไหวแน่ๆครับ โอเค เดี๋ยวมาหา power up ให้มอนโดกันใหม่นะ นี่เลยครับที่เข้า test ที่ผมบอกไป อันนี้เลย เราจะได้เอ่อเปอร์เซ็นต์คิเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สาม วินั่นเองก็ดีที่สุดแล้วแหละ เพราะเราเล่นมอนโดสายเคลียร์ครับ อันนี้คือดีที่สุดแล้วจริงๆ ผมลองมาหลายแบบแล้ว <laughs> กว่าจะเป็นคลิปนี้ได้คือลองมาเยอะนะครับ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ เอาถ้าเทียบกับไอตัวของเอ่อ Augment Hero อ่ะ ผมรู้สึกว่าพวกตัว หนึ่ง บาทเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะ แล้วมอนโดคือมันเป็นตัว Juggernaut อ่ะ ถ้าเกิดเจอพวกเล่น Juggernaut นี่เราไอ้นี่เลยนะเอ่อโดนตัดแย่เลยนะครับ แต่ข้อดีคือไอ้พวกลูชดอมันโดน nerf ไปไง ช่วงนี้เลยหาค่างง่ายได้หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเล่นในช่วงที่ลูชาดอร์เป็น meta นี่ผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอน โอเคเราก็ขึ้น หก มาเรียบร้อยครับ ก็ slow roll นะ ตัวที่เราจะ roll คู่กันก็จะมีเป็น Y แล้วก็มอนโดนะครับ เพราะว่าเราจะ roll ที่เวลหกใช่ไหมมันจะมีโอกาสตัวออกตัว สอง บาทเยอะ เราก็จะ roll Y สามดาว แล้วก็มอนโดสามดาวนั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่เจอ Y จริงๆ เจอน้อยก็สามารถไม่ต้อง roll ไม่ต้อง roll Y ก็ได้นะครับ ขึ้นไปเล่นเป็นพวก สี่ห้า บาทแทนก็ได้เหมือนกันนะ ใช้เป็นแบบเซตแท้งแล้วก็เล่นเอ่อหมีแล้วก็บั้มแทนอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ช่วงท้ายเกมรีซงรีซินอะไรเนาะไม่จำเป็นต้อง roll Y ถึง สาม ดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดมัน สาม ดาวได้ก็สวยอยู่ครับ สวยอยู่ โอเค นี่ผมเจอ Y สองดาวเรียบร้อยกับมอนโดที่มีอยู่ ห้า ตัวตรงนี้นะครับ แต่เรื่องไอเทมนี่คือค่อนข้างจะหยาบมากๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้หรือเปล่านะครับ ในรอบ stage สามเนี่ยมอนโดเราไม่มีของ damage หรือไม่มีไอเทมเลยสักชิ้นมีแค่ครึ่งชิ้นเอง แย่จัดๆนะครับ เกมนี้นี่ผมค่อนข้างจะมากระดวงนิดหน่อยนะครับ เจอมอนโดค่อนข้างเยอะนะ ผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นไป cap board เวลเก้าได้แน่นอนแล้วเออเจอมอนโดเยอะแบบนี้นะครับ แต่วายอาจจะไม่สามนะ ตอนนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้ว ถ้าเกิดวายไม่สามก็ไม่ได้จะเอามาแล้ว ก็เอาแค่มอนโดสามดาวพอไปเล่นสี่ห้าบาทแทนนะ เอ่อส่วนไอเทมนี่แหละปัญหาผมเลยเว้ย แต่ข้อดีคือผมได้แพนโดล่าไอเทมมาแล้วนะ ผมลืมพูดไปนะครับ โชคค่อนข้างจะเข้าข้างนิดหนึ่งแล้วผมเจอมอนโดในวงด้วย ก็มอนโดเจ็ดตัวเรียบร้อยครับ ตรงนี้ขาดอีกแค่ สองตัวเอง แต่มันมีคนเล่นไอ augment ของลูชาดอร์จะ contest เราซะงั้น แต่ว่าโชคดีนะที่มอนโดผมออกเยอะนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะฮิตได้ไม่นานนี่แหละ แล้วผมได้มาเป็นกุนซูเรียบร้อยแล้ว นี่คือผมค่อนข้างจะมากับดวงนิดหน่อยนะตานี้นะครับ ถ้าเกิดดวงหมาที่บอกเลยว่าแตกแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยครับลูชาดอร์มันโดน nerf มันด้วย แล้วตานี้คือมีคน contest ด้วย หยาบแน่นอน โอเค ผมคิดว่าผมอยากจะ roll ให้มันฮิตให้จบๆไปเลยว่ะ ขาดแค่สองตัวเองอะโอเคใจเย็นก่อนแล้วกันนะครับ ขาดอีกสองตัว กดอีกสักทีไหม สักทีไหมอ่ะโอเค เจอนาสองดาวแทนนะครับ ก็โอเคได้อยู่ ส่วนไอเทมก็เดี๋ยวรอแพนโดล่ามาครับเรื่อยๆเลย กุนซูไออีไซเคิลเฟลเท่านั้นครับ ที่จะให้ damage มอนโดมันพอที่จะแบกได้นะ และบอร์ดนี้คือเล่นเป็น augment ไอ ลูชาดอร์เชยแล้วจะ contest เรานะครับ แต่ว่าโชคดีที่ผมเจอเยอะนะ ถ้าเกิดผมไม่เจอเลยนี่คือแห้งแน่นะครับ แล้วผมก็ลืมพูดเรื่องไอเทมแทงไปเลยใช่ไหม ที่ผมลองมานะ คือตัวแทงอะครับ มันถึกอยู่แล้วนะ ด้วยความที่มันเป็นหก Juggernaut นะครับ ให้เน้นใส่เป็นพวก Sunfire กับเจาะเกาะจะดีที่สุดนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นของแท้งแบบจ๋าๆก็ได้นะครับ Sunfire เจาะเกาะนี่คือควรจะมีเลยเพราะว่าบอร์ดเรามันถึกอยู่แล้วอะด้วยความที่มันเป็น Juggernaut หกนะครับ โอเคแล้วเรียบร้อยครับผมฮิตสักทีแล้วมอนโดสามดาวคือฮิตโคตรไวนะอันนี้นะครับ เวลหกเงินห้าสิบฮิตมอนโดสามดาวไปแล้ว น่าจะขึ้นเก้าได้แน่นอน ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดคิดภาพนะทุกคนถ้าเกิดผมฮิตช้า แล้วแบบ ช่วงต้นเกมกลางเกมแพ้ยับยับมาเนี่ย ผมว่าผมไหลตายแน่ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดอยากลองเล่นก็จัดไปครับ ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้ว <laughs> แต่ถ้าเลือกได้ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าครับทุกคนจริงๆนะโอเคนี่ผมเจอเป็นเซตเรียบร้อยผมน่าจะขึ้นเวลเจ็ดเลยแล้วก็ลงเป็นหก Juggernaut ตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดขึ้นเวลเก้าได้ผมก็จะเปลี่ยนไอตัวของ เอ ทอก ออกนะแล้วก็จะใส่เป็นรีซินแทนนะครับเพราะว่า เอ ทอก เราไม่ได้ใช้นะถ้าเกมนะครับมันเป็นตัวหนึ่งบาทเราไปใส่รีซินตัวห้าบาทจะเก่งกว่าแล้วถ้าเกิดมีไอเทมให้มันด้วยก็จะ perfect มากๆเลยนะโอเคผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นเก้าได้แล้วเก็บเงินกันไปครับยาวๆเลยเกมนี้คือมากับดวงอ่ะผมเจอมุนโดเยอะเยอะด้วยเหรอครับถ้าเกิดเจอไม่เยอะก็น่าจะออกมาเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้ไม่ได้แน่นอนนะนะ <laughs> Augment สุดท้ายนี่ผมแอบคิดแล้วว่าผมเล่นตัวสองบาท reroll ใช่ไหมผมน่าจะอยากได้ combat นะครับเออแล้วไอตัวของมุนโดมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยถ้าเกิดเรามี combat มาช่วยในทีมเรามันจะพอที่จะไหวแน่นอนนะอันนี้ผมก็แอบลังเลนะครับว่าจะเอาเป็น last second save ดีหรือว่าจะเอาเป็น overheal ดีแอบคิดอยู่นะจริงๆก็ลังเลไปที่ last second save นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลือดมันเหลือต่ำกว่าสามสิบห้าทั้งทีมมันจะได้ฮิวเลือดนะครับมันได้เฉพาะตัวเลยนะถ้าเกิดตัวนั้นเลือดเหลือน้อยกว่าสามสิบห้าเงี้ยมันก็จะฮิวเลือดขึ้นมาบอร์ดเรามันก็จะยิงยิ่งถึกขึ้นมากๆนะครับแต่ overheal นี่คือแม่งทำให้มุนโดเราแบบตีแล้วอะเลือดเด้งกลับมาได้เว้ยผมเลยอ่ะโอเคเอาเป็น overheal แล้วกันเพราะว่าคอนเทนต์คลิปนี้มันคือ buff มนโดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงผมเลยอ่ะโอเค เอา overheal แล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้มนโดเรามันเก่งที่สุดนะให้มันได้ show off มากที่สุดนะครับโอเคก็เอาเป็น overheal แล้วกันอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม roll hit มนโดแล้วว่าก็เก็บเงินครับขึ้นเวลเก้ากันไปยาวๆเลยคนอื่นที่เล่น reroll ยังฮิตไม่ทันเราแน่นอนเพราะว่าเกมนี้ผมค่อนข้างจะเล่นเก่งนะครับ <laughs> roll hit ไวนิดหนึ่งนะอันนี้โดนเคสลินซูมมาครับแต่ว่าใกล้จะตายเลือดเหลือครึ่งหลอดแต่ความสามารถของลูชาดอร์ครับเลือดเด้งกลับมานิดหน่อยนะแล้วก็กันตายได้รอบหนึ่งนะครับทำให้โดนซูมรอบนี้ไปไม่ตายนะเห็นไหมเนี่ยผมบอกแล้วเว้ยว่ามันโดมันตายง่ายอะ damage มันก็เป็นหมื่นอยู่นะเนี่ยมันตายง่ายเว้ยถ้าเกิดผมไม่มีฮิวเลือดอะจาก overheal นี่คือผมไอ้นี่แน่นอนผมตายแน่นอนเออแต่อันนี้คืออ่า comeback กลับมาได้เพราะว่ามีไอตัวของ overheal นี่แหละ buff แบบมอนโดเต็มที่เลยตัวอื่นช่างมันนะครับ <laughs> โอเคก็ไล่กระทืบคนอื่นได้แล้วมั้งไม่น่าจะแพ้บ้านไหนได้แล้วเพราะว่าบอร์ดผมค่อนข้างจะฮิตแล้วอะหก Juggernaut แล้วก็มอนโดสามดาวแล้วครับจะให้มาไหวกับเราคือบ้านนั้นต้อง roll hit แบบจัดๆเลยนะแล้วก็เก่งกว่าเราอะโอเคในรอบวงนี้ผมหยิบมาเป็นอะไรก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสแล้วเรามี Pandora item นะ แต่ถ้าเกิดเจอบั้มในวงนี้ก็จะดีมากๆนะครับแต่ไม่เจอนะเอ้ยมีมีครับมีเจอแต่ว่าโดนตัดไปแล้วครับ <laughs> อดนะอันนี้ถ้าเกิดได้มาคือบอกเลยว่าปะปะเป็นเรื่องแน่นอนขึ้นแปดลงเป็นไอตัวของสี่ Juggernaut ได้ไม่ใช่สี่ Juggernaut สี่ลูชดอได้เออโอเคก็จะเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้นะอดนะครับไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคนี่ผมขึ้นแปดมาไม่รู้ลงอะไรดีครับผมเลยลงไปเป็นเวียโก้ก็แล้วกันมันไม่มีอะไรลงนะครับผมไม่อยาก roll ตอนเวลแปดนะผมอยากจะขึ้นเก้าไป roll ทีเดียวนะครับอันนี้ผมแอบลังเลเรื่อง item ดีว่าจะทำเป็นตัวของไอ้นี่ดีไหม เอ่อชื่ออะไรนะไอ้ Protector Vow ดีไหมอ่ะโอเคผมตัดสินใจย้ายของไปให้เซตแล้วเพราะว่ามันเข้าช่วงกลางเกมแล้วให้เซตเป็นตัวแท้งแทนดีกว่านะครับแล้วหยิบมาเป็น power up ของ Round ทูนะที่จะถ้าเกิดตัวที่ไอ้นั่นตายมันจะเสก dummy ออกมาช่วยรับ damage ได้นะครับทำให้มอนโดเรามันสามารถยิงตีปาเก้าอี้ได้เรื่อยๆนั่นเองมันจะยิงจะตีหรือปาเก้าอี้วะคือมันปาเก้าอี้แหล้วเนาะ <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับตอนนี้ผมยังเลือดร้อยอยู่นะด้วยความที่เราเล่นเก่งนะครับโลหิตไวนิดหนึ่งตอนนี้ <laughs> ก็ว่าไม่ได้นะครับมันก็แบกอยู่นะช่วงกลางเกมเนี่ย damage มันก็เป็นหมื่นอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละเข้าท้ายเกมมาคือ damage จากมันตัวเดียวมันไม่พอแน่ทุกคนยังไงมันก็ต้องมีพวกตัวห้าบาทสี่บาทมาช่วยทำ damage อยู่ดีแล้วเนาะ โอเคนี่ผมก็ใกล้จะขึ้นเก้าได้เลยนะผมคิดอยู่ว่าผมจะไปเลยดีไหมหรือว่ารอก่อนดีน่าจะรอรอบหน้านะครับเพราะว่าผมคิดว่าบอร์ดผมยังพอโอเคอยู่ไม่น่าจะรีบขึ้นตอนนี้นะอันนี้คือผมโชคดีตรงที่ผมได้เป็น Pandora Item มานี่แหละครับถ้าเกิดผมไม่ได้ Pandora Item ตานี้คือผมแห้งแน่ๆครับทุกคนไอเทมผมมันจะสัตว์หมามากๆอะจริงๆนะตานี้คือแตกแน่นอนแต่โชคดีที่เราได้เป็น Pandora มานี่แหละครับทำให้ไอเทมมอนโดเรามัน บี เอส ได้นะเออถ้าเกิดไม่ได้นี่คือหยาบแห้งตายแน่นอนมอนโดมันตายแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ไอเทมที่เป็น บี เอส ให้มันคือแม่งไม่เก่งเลยจริงๆผมลองมาแล้วทุกคนยิ่งใส่เป็นกุนซูคาเคนคือกว่าจะสเกลนี่คือตายหมดบอร์ดแล้วอะกว่ามันว่ามอนโดมันจะมี damage นะใส่เป็นพวกของตีแรงๆไปเลยแบบเนี้ยเก่งก็เยอะทุกคนเชื่อผมเลยลองดูนะครับถ้าเกิดเจอแล้วเอามาเล่นอ่ะแต่ก็อย่างที่พูดไปแล้วครับถ้าเจอจริงๆ <laughs> ไปหยิบอย่างอื่นเล่นดีกว่าเออตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะบวกกับเอลูชดอมโดน nerf ไปด้วยเนาะเออ โอเคนี่ผมผมน่าจะขึ้นเวลเก้าแล้วนะ รอบนี้นะครับเงินน่าจะพอแล้วโอเคขึ้นเก้าเรียบร้อยครับ roll ดีกว่าหวังว่าจะเจอบั้มกับลีซินให้ได้นะครับเจอเป็นเซตแพ้เรียบร้อยสวยอยู่ครับ โอเคเจอลีซินเรียบร้อยนะครับตรงนี้แล้วทำไมมึงไม่เก็บลีซิน <laughs> ไอ้เหี้ยอันนี้ผมน่าจะ roll ข้ามครับตอนนั้นอะมึนไอ้เหี้ยไม่เก็บลีซินเฉยแต่ยังดีที่ได้เซตสองดาวมานะครับไอ้แล้วไม่เก็บลีซินวะได้เอาลีซินมาลงแทนไอ้ตัวของเอท็อกนั่นน่ะไอ้ผมมึนเฉยเลยตานี้ <laughs> แล้วไม่เจออีกแล้วด้วยนะน่าจะโดนงอนไปแล้วครับไม่ออกมาแล้วเออเวรกรรมแต่ก็เอามาตอนนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีไอเทมให้มันอยู่ดีนะถ้าเกิดมันสองดาวอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีอยู่เอาจริงๆถ้าลีซินดาวเดียวกับเอท็อกสองดาวตรงเนี้ยผมว่าเอท็อกมันน่าจะถึกกว่านะมันน่าจะรับตีนได้ดีกว่านะครับ โอเคนี่เราเจอเป็นบ้านเคสลินแต่ก็ยังไหวอยู่เพราะว่าเคสลินเขาไม่สามดาวนะครับขาดอีกสองตัวเงินหมดแล้วด้วยนะ เราเจอเป็นบ้านไคสะแบบนี้บอร์ดค่อนข้างจะฮิตอยู่นะแต่ว่าไคสะของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆไคสะคือ บี เอส มันต้อง เอ่อโชจิน ไอ อี ไซเคิลเฟลนะ อันนี้ใส่ของแบบนี้ผมว่าไคสะ damage มันจะไม่ค่อยพอเอานะครับ น่าจะไม่ไหวกับเรานะ โอเค อันนี้เขาน่าจะ fake มามั้งทุกคนเขาหยิบเป็น Augment Soul Fighter มา <laughs> แล้วโยกไปเล่นไคสะเฉยอะไรก็ไม่รู้นะครับบอร์ดนี้ โอเค เขารอบวงนะครับ รอบนี้ผมน่าจะอยากได้เป็นไอเทม fighter นะ น่าจะเอาไปให้บัมนะครับ เพราะว่าผมจะให้บัมช่วยแบกแหละท้ายเกมนะครับ โอเค ตอนนี้ผมยังเลือดร้อยอยู่นะ ไม่รู้ว่าจบเกมจะเลือดร้อยได้หรือเปล่านะครับ หวังว่านะ เดี๋ยวมา roll กันต่อดีกว่าทุกคน ผมอยากได้เอ่อหมีนะตรงนี้นะครับ อยากเปิดเป็นสี่ลูชดอให้ได้นะ แต่ว่าหาหมีไม่เจอเลยนะครับ ยังไงหมีหนึ่งตัวได้ไหม เหมือนจะไม่เจอนะ ขายไอ้นี่ทิ้งแล้วกัน เราซื้อบัมมาก่อนนะครับ เพราะว่าอยากเอ่อเก็บบัมไหนๆก็ลงแม่งสองตัวไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดได้บัมสองดาวมาคือ damage เรามันจะ มันจะมันจะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า damage ในบอร์ดเราอะเนาะ ก็ยังไหวอยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครเอาผมลงได้นะ แต่ละคนคือน่าจะเหลือเลือดกันคนละชีวิตแล้วอะขอหมีหน่อย โอเคแล้วเจอหมีพร้อมรีซินเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าผมซื้อรีซินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขอร้องเถอะซื้อรีซินที ซื้อหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่ซื้อเลยนะ คือมือรีซินนะครับ อันนี้ไม่รู้ทำไมละโอ้โหมือรีซินเฉย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆควรซื้อนะ อันนี้ผมน่าจะ misplay นะครับ ลืมไปว่ารีซินมันเป็น Juggernaut นะ <laughs> น่าจะมึนนะครับตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับได้เยอะ จริงๆ คลิปนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเอาลงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีคอนเทนต์ของไอ้มอนโด reroll ลงอะดิมอนโด carry ครับผมเลยเอามาลงแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปเดียวแหละที่ผมทำในเซตนี้นะสำหรับไอ้ Augment มอนโดนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอะไม่ได้รู้สึกสนุกอะไรนะขนาดที่ผมมาตัดตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้นเลย <laughs> เออผมว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บไว้นานแล้วครับเออแล้วก็เลยเอามาลงแล้วกันต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันเปื่อยๆนะเพราะว่าบอร์ดมันไม่ได้มีอะไรเลยทุกคนมอนโด reroll เนี่ยก็แค่ roll มอนโดให้คิดแค่นั้นเองครับเปิดเป็นซีนชดอได้ แล้วแม่งใช้ดวงด้วยถ้าเกิดเอ่อ roll มอนโดฮิตช้าขึ้นเป็นเวลเก้าลงสี่ลูชดอไม่ได้ก็ไม่ได้เก่งอีก เอาที่หนึ่งยากอีกนั่นแหละครับมันก็เลยอ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาลงแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะมาครับไอเทมที่ผมน่าจะหยิบให้บัมนะน่าจะเอาเป็น Edge of Night ไหมโอเคเอาเป็น Edge of Night นะครับ ใส่ให้บัมแล้วกันแอบลังเลว่าจะให้บัมหรือหมีดีเดี๋ยวมาหาบัมสองดาวดีกว่าแล้วไม่รู้ว่า fight นี้จะเป็น fight สุดท้ายหรือเปล่านะครับเอ่อแต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ซื้อรีซินสักทีนะ <laughs> อะไรไม่รู้นะ โอเค roll ครับบัมตัวสุดท้ายเหมือนจะยังไม่เจอโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ มาดูกัน fight นี้จะเป็น fight สุดท้ายหรือเปล่ามอนโดเรามันจะพอพาจบเกมได้หรือเปล่าแต่ฝั่งตรงข้ามนี่คือค่อนข้างจะฮิตนะมีไอตัวของดาเลียสสามดาวด้วยแล้วก็ไอนี่ด้วยอ่ะเอ่อไอตัวอะไรนะชื่ออะไรนะลามัสเออลามัสสามดาวด้วยนะครับ น่าจะถึกเอาเรื่องอยู่นะ แล้วมีเป็นบัมเบอร์เวสด้วยนะครับกันกายภาพนะแล้วเหมือนจะแพ้ด้วยนะ fight นี้นะครับ Position Diff ว่ะ ผมผมน่าจะต้องเอามอนโดไปไว้ทางขวาเว้ยเพราะว่าอันเนี้ยคือไอตัวพวกเนี้ยมันโถมมาทางทางเดียวกันอะแล้วถ้าเกิดผมเอามอนโดไปไล่ตีไอพวกดาเลียสอะไรพวกนี้ได้ก่อนอะผมว่าน่าจะมีภาพมากกว่า ส่วนบัมนี่ผมขอให้มันสองดาวได้ไหมไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ามันจะสองดาวหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้มันจะสองดาวหรือเปล่าซึ่งมีเงินอยู่ห้าบาทอะผมว่ามันไม่น่าจะสองดาวแล้วแหละ โอเคนี่ผมน่าจะย้ายของนิดนึงแล้วกันเอาไอตัวของ Edge of Night ให้หมีดีกว่าว่าไอเตอร์แลกกับ Edge of Night มันใส่คู่กันไม่ค่อยดีนะผมเลยเอาโอเคแยกกันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว position นิดหนึ่งนะครับเอาพวกตัว carry เรามามาไว้ขวาหมดเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยว่าถ้าเกิดเราตัว target พวกไอ้พวกตัวดาเลียสได้ก่อนอ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ fight นี้อันนี้ผมจะลุมตีไอ้พวกละมัดไม่ใช่ไอ้พวกละมัดอะไรล่ะลุมตีตรงละมัดให้ตายก่อนนะครับแล้วก็ไปต่อด้วยตีดาเลียสนะแล้วละมัดเหมือนจะล่วงไปแล้วนะครับ ลงหรือยังยังว่ะเลือดเหลือนิดหนึ่งนะแต่ว่ามอนโดผมกระโดดไปทุบหน้าไคสะได้ยังไงไม่รู้นะครับอันนั้น <laughs> ไอเชี่ยมอนโดเฉย พุ่งไปข้างหลังเฉยแล้วเหมือนจะชนะไปเลยนะครับ fight นี้ด้วยความที่มอนโดเรากระโดดไปเหยียบหน้าไคสะตายไปเลยดังนั้นนะครับแต่ก็โอเคชนะมาได้แล้วตานี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์มอนโดตานี้นะก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่าผมไม่น่าจะหยิบ augment นี้มาเล่นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะแล้วมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นด้วยนะถ้าเกิดเอ่อคลิปนี้เป็นคลิปเดียวแหละสำหรับเซตนี้นะครับสำหรับไอ้มอนโดรีโลเนี่ยนะไว้ถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆแต่ไม่น่าจะมีแล้วว่ะผมคิดๆดูแล้วนะเพราะผมไม่อยากหยิบมันมาเล่นแล้วว่ะผมเจอหลังๆมานี่ผมเจอโคตรบ่อยเลยนะแต่ว่านั่นแหละครับผมก็เบี่ยงๆที่จะไม่เล่นอ่ะเพราะว่าไม่ได้รู้สึกสนุกอะครับผมก็เลยไม่หยิบอ่ะก็นั่นแหละคลิปนี้น่าจะเป็นเอ่อคลิปมอนโดเอ่อ augment Give Them the Chair คลิปสุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน